ก็เช้านี้ผมต้องเลยนะผมนี้ผมจะมา cast เกม Mobile Suit Gundam Next Play นะ ซึ่งเดี๋ยวนะโอเคเบาเสียงก่อน แหมลั่นหูเลย ซึ่ง save เก่าผมเกิดวิโศกนาฏกรรม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ คือเอ่อไม่โศกนาฏกรรมเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ คือผมเพิ่งจะไปเล่นให้มันให้มันได้ชาวกลับมาไอชาวนะ แล้วก็คือ คืออ่าไอ้นี่อันเก่า emulator ตัวเก่าอ่ะมันเกิดอาการ error เพราะผมไปอัปเดตมันทำให้ใช้เข้าไม่ได้ก็เลยต้องมาเข้า emulator นี้แต่ ทำให้ไม่ lag ก็จริงแต่ต้องกลับมาเล่นใหม่เกือบหมด ดีนะที่ที่ชิงแค่ตัวนี้ตัวเดียวไม่งั้นนี่โอ้โหยาวเลยทีนี้ โอเคตอนนี้ก็จะมาเปิดกับกันดั้มที่เพิ่มเข้าใหม่ในภาคนี้ก็คือ ไอ้สัส ไอ้สัสจะเข้าหาพี่ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเปิดกับตัวโปรดของผมเลย Wing Zero ซึ่งบางด่านก็จะไม่แหลกนะทีนี้เล่นไม่แหลกนะเล่นลื่นแล้วเล่นลื่นแล้ว
これが最後の出撃だ。
นี่ฟังเสียง ฮีโร่ วิ่ง ใครจะไฟพี่บอกมา โอเคก็มีกระตุกบางช็อตยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ
俺は行かなくてはならない。
俺、柔道って言うんだ。
จูโด
ダブルデータ出てる。
ここで流れを食い止めなければ、
โอ้โห แหลก
また俺たちと同じような兵士が必要となってくる。
เดี๋ยว เออด่านของเซต้ามันเป็นอะไรไม่รู้นะไม่ว่าใช้ emulator ตัวไหนเล่นมันก็แหลก ผมอยากได้หุ่นอีกตัวหนึ่งอ่ะไอ อยากได้ดับโนคอนต้ามาเล่นก็เลย พยายามเล่นเก็บดาบไปเรื่อยๆกัน อุ้ย เรามาเป่าด้วยวิง ให้จบด่านนี้มันแหลก ตู้ ชิดเดว้าว โน
右か。
俺を信じろ。
อือหือแหลกมาก โอเคอาจจะแหลกแค่ช่วงนี้เดียวก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แล้วแต่ผมเลือกรูทเหมือนกันถ้าผมเลือกรูทไม่ดีก็แหลกตลอดเงี้ย เป็นเฉพาะบางด่านอย่างที่ผมพูดไป ตูม เฮ้ยเหลือใครวะจูโดแน่เลย
ゼロの予測ではお前たちに未来はない。
เสียงมูนี่ก็ตกสักๆอะไรทีเดียวนะพี่น้อง เอ้ยไอ้อ๋อเมื่อไหร่จะถึงอีอี ซิสฟิง โอ้ล่วง อุ๊ยจิ๊บ จิ๊บ นี
今ここにある世界を信じてみろ。
่ไอ้จ้าโอ้โคตรเท่ ฟันขาดครึ่งก็ฟิง โอ้ย อาการมันก็ยังหายไม่ดีเต็มร้อยอะ โอเคนะครับผมซึ่งอาจจะเกิดเรื่องดราม่าบนเฟซผมนิดหน่อยนะที่ผมได้
生まれてからずっと迷子。
ประกาศ ประกาศเชียร์ป่ะ เดี๋ยวประกาศเชียร์เดี๋ยว
ここで流れを食い
ไม่อยากเล่นรูทที่แหลกอ่ะขอเป็นรูทลองดูรูทอาดู
ここで流れを食い止めなければ、また俺たちと同じような。
แหลกมาก รูทเบียร์
ゼロよ、俺を見
โคตรแหลก สามรูทนี้ โอ้รูทอารูทอา คือเหมือนดันต้องเล่นแล้วต้องกระตุกทุกช็อตเลยไม่ไหว
今は防衛も必要だ。
ไม่ไหวเหมือนกันนะเนี่ย อยากเล่นลื่นๆเนี่ยลื่นๆแล้วมันจะบังคับง่ายกว่าโอ้โห
マイク、あの白いやつは俺が仕留める。
จุบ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  จอดหลบได้ฮะ เดี๋ยวเรื่องดราม่าในเฟซไว้ค่อยพูดท้ายคลิปก็แล้วกันนะเพราะว่าถ้าผมไม่ลืมกันนะ
させるか。一気撃破。
จุ๊บอือหือ เราให้เดสนี่เขาสอยไปก่อน เราไปสอยตัวพวกตัวนี้เอา
せるか。
โอ้โอ้สกายเอาสกายใครเอาสกายแล้วเด้งเหรอ
ターゲットロックオン。
จุ๊บ จุ๊บ
邪魔をするならお前も殺す。
ไม่ล่วงเหรอ เดี๋ยวดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ เออล่วงนั่นแหละ
お前たちに未来はない。やるな。
เดี๋ยวดิยิงแพ้ปืนก่อนนะ
こいつ、今楽にしてやる。
อือหือชนะแล้ว ว่ารู้รู้จบไปถ้าแหลกนี่แบบ เฟลเหมือนกันนั่นแหละ ช่างมันนะครับ ได้ก็จะอัดให้ได้แล้วกันนะ โอเค เดี๋ยว โอ้โหอย่างเท่วิง
希望がなければ人は生きられない。宇宙を守るため、俺は戦う。
โอเค อันนี้ก็พอกระตุกนิดนึง แต่ก็โอเค เอ้ย ชิบหาย อื้อเฮือ
あれか。
จึบจึบจุบ จึบจึบชวบ ชวบชวบ
目標
ชวบชวบ ชวบ
貴様がその機体を選んだのはミス。現在の戦況は不利だ。
ล่วง เป่า โอ้โห แล้วโดนไปทีเดียวปากล่มหมดแล้วเนี่ย
阻止してみせる。
君は生きていてはいけない存在なのだよ。
มาแล้ว เราให้คีระ อ้าว
できるからって調子に乗るな。
แก
味方が落ちた。
อือหยอก
せるか。当てる。
เอาไป เป่า เป่า อัดอย่างเดียว อัดอย่างเดียว ใช้ วี ศูนย์ ต้องอัด บี อย่างเดียว อย่างอื่นไม่อัดมันอยู่ไม่ได้ อ้อย อี ดับไปถึงลำ เหลือไอ้นั่นอีก
未来はない。
นี่ ดูนะ พอพี่แกลุก ตู้ คนไทยบินได้ครับ คนไทยบินได้
世界を信じてみろ。
นั่นแหละ อื้อหือวิง ตอนนี้เป็นวิงซีโร่ฉายเดี่ยวโชว์เทพ โชว์เทพให้โลกเห็น
お前とこの地球家を守るためには、
โชว์เอง
俺が戦う以外に道は
เอาล่ะมันมีสามรูทอีกอะ
これがお前の言う正義なのか。
แล้วโคนี่เหรอ รูทเอดิ คือต้องสุ่มรูทเนี่ยคือเราไม่รู้รูท ตอนนี้น่าจะโอเค
宇宙を守るため、俺は戦う。
ตกสัตว์ กระตุกโคตรๆ เดี๋ยว โอ้
おい、行くぞ。
คือที่ผมทำนี้ท่านผู้ชมต้องเข้าใจว่าผมไม่อยากให้เล่นด่านแหลกๆไง คือท่านผู้ชมดูอาจจะรำคาญเนี่ยแบบเสียงกระตุก
宇宙を守るため、
เป็นช็อตเงี้ยผมเล่นยังรำคาญตัวเองเนี่ย
俺は戦う。
เล่น
早い。はあ。やるな。左か。そうか。
冗談ではない。避けるな貴様。
前か。完全平和主義か。世界はその方向に向かっている。
อุ้ย
ゼロの
อะไรครับพี่ชาว
お前たちに未来が。
เมาเหล้ามาหรือ โอ้กระตุก อู้
前か。
สอยล่วง
右か。
อือนั่นแหละอือ
今ここにある世界を信じてみろ。
เที่ยงเท่วิง แบบพอฟันเสร็จม้วนนึงก็เอามือจับด้านหลังฟบฟบเหมือนควงดาบเลยนะครับ คนไทยบินได้หนึ่งศพ
俺たちはガンダムのパイロットだ。それを忘れるな。
โอ้โหรูทอาร์กันนะ ตอนนี้เอารูทอาร์
さっきの通信、奴かと思ったが人違いか。
อ่ะไม่แหลกมากเท่าไหร่ก็โอเค
前出るか。
เอาแบบให้มันแหลกไม่ไม่สะดุดมากแบบเมื่อกี้อะโอเคอะอุ้ยเดี๋ยว
あれか。
อะไร อะไร
おお、後ろか。
อือหือ พี่เดซินี่ครับ
おお、左、左か。
อือหือโอ้โหบาเรียนดู อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ่ะดูนะเฮ้ยจู
沈め。現在の戦況は不利だ。
ลวงแล้วเรา
ゼロは俺に何も言ってはくれない。貴様がその機体を選んだのはミスだ。
やろう。これで。
これでターゲットの破壊を確認。
アイナ様の望みが
逃がしはしない。
ヘルエレンの脱出だ。
อื อ
それを助けるのが軍人としての私の役目。
กลับ
前か。沈め。ゼロの予測では
คุณเคยเห็นคนไทยบินได้หรือไม่
お前たちに未来はない。
เข้ามาเฮ้ยจุ๊บ
未来は見えているはずだ。
นี่ฮีโร่ยุยผู้นี้จะเป็นคนปิดชีพแกเอง
申し訳ありません。アイナ様。
เดี๋ยวดูว่าถ้าเล่นปลดตัวนี้จะได้อะไร
終わりだな。
お疲れ。協力感謝する。
บอสโอลิเชีย
俺は行かなくてはならない。
僕、ターン エーのロナンと言います。
ไม่สู้กับเทอร์เน็กใช่ไหม
ゼロよ、俺を導いてくれ。
อุ้ยมาถึงก็โดนเล่น คุณเอ็กอะไรของคุณเทนเอ็ก คุณเมามาหรือไง จึ๊บ จึ๊บ อุ้ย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 พี่เดซินี่
ターゲッ
ไม่ไหวนะครับอาซันซาร่าในจะไฟกับเราก็ไม่บอก คือหลับไปหนึ่ง เฮ้ย เดี๋ยว อืม หลับไปอีกหนึ่ง
目標捕捉。
あんな小さなモビルスーツで本当に私たちと戦う気なのか。
เฮ้ยเอาจริงดิอู้หู
敵大型モビルスーツ
งามไส้ทีนี้
排除開始。
เดี๋ยวมีตัวนี้ให้เราเล่นนะมั้งถ้าจำไม่ผิดนะแต่เราต้องไปปลดล็อกเอาเป็นคล้ายๆตัวละครลับ จึ๊บ จึ๊บ
沈め。
ごめんなさいって私があんな野蛮人の相手なんかを。
บีมกู โอ้ ตึกตึก ตึก
早い。
คนไทยบินได้
よーし、少年。地球は戦争するとこじゃないでしょう。ごめんなさい。
รอเล่นเพื่อน ท่านเคยเห็นหรือไม่คนไทยบินได้อึ๊บจึ๊บหือ ฉันเป็นคนที่ฟันยากเลยในชนี้เอาไปกินอีกหนึ่งลูกกูให้เอาไปเลย ของดีจากจังหวัดเลย โอ้
現在の戦況は
ล่วง เดี๋ยว เฮ้ยเธอเนเธอเนนายอย่าล่วงนายอย่าล่วง
何を
อืออืออือ ร้าย
ない。
なんで私ばっかり。
เฮ้ยเธอเนห้ามล่วงนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเจ๋งครับเจ๋ง
未来は
จุ๊บ
味方が落ちた。
อะไรอะไร อะไรอะไรอะไร อะไร อะไรของแก อืมความ เออล่วงโชคดี อืม ฉันเจ้าเจ้าคิดอะไรที่จะสู้มีซีโร่ผู้นี้ได้
お前とこの地球圏を守るためには、俺が戦う以外に道はない。
เดี๋ยวเซฟเพื่อเจอด่านแจ็คพอตแตกอ่ะมีเฮแน่
あいつもガンダムのパイロットか。
รูดบีได้อะ
排除開始。
โอเซรุดบี รูดบีไม่แหลกมาก เพราะฉะนั้นผมจะเล่นรูดบีไปก่อน
何の真似だって。
คือ emulator อย่างที่ผมพูดว่ามันสร้างมาสมบูรณ์ เข้ามาเลย
させるか。
โอ้
左か。目標か。ターゲットロック。はあ。邪魔を。
โอ้ชายนิ่ง ชายนิ่งมาทำไมครับผม อีอีมาทำไมชายนิ่ง
ゼロの予測では
มาข้าขอไฟเจ้าตัวนั้นศัตรูของข้าเออ
お前に未来はない。
อุ้ยอุ้ย อุ้ยโอ้โห โอ้โห เดี๋ยวถ้าเจ้ายังไม่อยากเจอคนไทยบินได้
ターゲットロック。
อืม
ターゲットロック。ゼロの予測ではお前たちに未来はない。やるな。
อืมแค่ความอ่ะ
前させるか。
อุ้ยอุ้ย
現在の戦況は
อุ้ย อุ้ย
不利だ。
เราว่าแทบความ
分かっている。落ちろ。
เพียว เอ้า
強者などどこにもいない。
ยิงเพียว
人類すべてが弱者なんだ。
หลับเลย อือเฮือยิงตัวขาดครึ่ง
なぜにこうも。
จบเกม ขอให้เวลาอัดน้อยหน่อยนะ ไม่เป็นไรครับตอนผมเปลี่ยนกล่องเน็ตแล้วตอนนี้เปลี่ยนกล่องเน็ตก็ดีขึ้นแล้ว
お前とこの地球圏を守るためには、俺が戦う以外に道はない。
โอเค เราเล่นรูทเอบ้างดีกว่า
命なんて安いもんだ。特に俺の。
โอ้โหแหลกเหลือทน
させるか。
จุ๊บ หมั่นไส้ใครพี่ หมั่นไส้ใครพี่อุ้ย
沈め。
これで。
อุ้ยอุ้ย
当てる。これで。
กันดั้มเหรอ กันดั้มใช่ไหม บึ้มไปซะ โอ้ย
俺の敵は俺の命を狙うの。
ยิงซิโร่
俺の命をもてあそぶ。
นายคือตัวปลอมของฉันงั้นหรือ
当てるぞ。
กูไม่รู้กูยิงก่อน
現在の戦況は
เฮ้อ คนงั่งเลยเรายิงบีมใส่อัดตัวเอง
落ちろ。これで。やるな。味方が落ちた。左から。
เอออื้อเฮือจะหลับแล้ว วิงซีโร่ฉันขอร้องแหละนายคือเพื่อนฉันเอาไปกินจุ่ม
ゼロの予測ではお前たちに未来はない。未来は見えているはずだ。
หลับไปอีกหนึ่งยกครับผม อือหืออือหือบีมอัดเต็มเต็ม อืม ที่เล่นมานี่ก็เกือบแพ้ ไม่ไหวจริง
お前とこの地球圏を守るためには、
เขา
俺が戦う以外に道はない。
แล้วได้ดับเบิลโอโชว์ดับเบิลโอผมเล่นโชว์ดับเบิลโอเล่นโชว์เลยพูดกันนะเล่นโชว์
俺は行かなくてはならない。
アムロ、ガンダム行きます。
宇宙を守るため、俺は戦う。
ไอ้ โบชิวป่ะอ่าโบชิวเจอโบชิวนะตอนนี้เอ๊ะจะ เป่าก่อนเลย อันแน่อะไรคุณอะไรคุณหลบหลบซ้ายหลบขวา
前か。
จึ๊บจึ๊บ เฮ้ยโอ้โหไม่ถึง เป็นอะไรที่น่าเสียดายมากครับจึ๊บจึ๊บ จึ๊บ
当
ไอ้ยะ
これで
ไม่ได้แดกไม่ได้แดก
これで
ยิงไปเกิน
ターゲットの破壊を確認。やるな。
โบชิวไม่เปิดเกาะวะโบชิวเปิดเกาะน่าจะโหดกว่านะโบชิว อีอี
はあ、
ถ้าพูดกันชื่อกันตัวไหนพี่ก็ต้องขออภัยว่าผมไม่ได้
何のつもりだ。
ไม่ได้ไม่ได้ดูเรื่องดับเบิลโอแล้วก็เกือบลืม แต่ผมไม่ลืม กันดั้มผมชอบมากสุดก็ <laughs> ดับเบิลโอ
刹那よ聖へ
ดับเบิลโอควอนต้า
未来を切り開く。
มาเลยอือหือ
沈め。
พูดก่อนงามไส้อะ
ガンダムだ。
งามไส้อะ
目標こそ。
目標を消滅させる。
โอ้โหดูแต่ละตัว ยอมยอมแพ้เลย อู้อู้อู้
やるな。こいつ。
甘い。
目標こそ。
เดี๋ยวนะ
甘い。
ดับเบิลโอดับเบิลโอ อยากได้โคตรเซฟเก่าตัวอยู่ไหน
焦るか。
現在の戦況は
เออ หลับ
破壊する。
今度は必ず奴を倒してみせる。
ว่าแพ้แน่เลย
ダメだ。
ฟู
小玉が
หลับไปหนึ่ง
どうした。
ガンダムになるチャンスを。
いいか。
พอเธอเอ็กเซียเข้ามาดับเบิลโนเข้ามา
焦るか。
เออ หน่อยแน่ เอ้ยเอาไปกินเอาไปกิน
当てる。以上か。
シーエルサーブル。
おお、前か。ゼロの予測ではお前たちに未来はない。あれか。
ไม่ไหวแล้ว
あと
ข้าพเจ้าจะตายแล้ว ขอร้องแหละอย่ายุ่งกับข้าเลยข้าการปางตาย เขาไปกันไป อู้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 หูอู้หูอู้หูทางซ้ำระบบทางซ้ำ
俺が
พี่ครับพี่ครับอย่ายุ่งกับผมอย่ายุ่งกับผม
俺たちはあと何人殺せばいい。
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ อือ
俺は
เออโอ้โหเอวขาดตัวขาดครึ่ง
ガンダムになれない。
โอเคจบแล้วทีนี้เราจะได้อะไรเนี่ย
終わりだな。
โอ้ยได้ดับเบิลโน
お見事でした。
อือหือวินโซบอกช่วงนี้หน้าหนาวห่อตัวกัน เดี๋ยวให้ดูสักแป๊บนึงกันนะเพราะว่าเดี๋ยวค่อยข้ามเพราะว่าเผื่ออาจจะอัดนิดเดียวก็ ตี ช่างแม่งครับ อืมได้ตัวไอ้นี่มาเพิ่มมา โอเคครับอย่าลืมนะครับว่าถ้าชอบก็ไลค์ subscribe เพื่อแชร์นะครับผมก็ อาจจะทำคลิปอย่างนี้อีกสนุกๆอย่างนี้มาก็ได้ผมแล้วก็ติชมผมหน่อยนะว่าผมผิดพลาดทางไหนก็ได้นะผมกด dislike ก็ได้นะแต่ว่าขอคำติชมหน่อยว่าผมผิดพลาดตรงไหน โอเคครับแค่นี้กันนะครับผมสวัสดีครับพบกันใหม่บ๊ายบาย อืม